ก็มาพบกับ นะครับ นกขันตอนเช้านะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับเจ้าสามกุกนะครับ กำลังเรียกอยู่นี่ครับตอนนี้เจ้าเสียงใหญ่นะครับ ของบ่าวแมว ยังไม่มาสักทีเลยเจ้าของครับ นี่ก็ ใช่ครับเป็นนกต่อครับคู่อ่างครับตัวนี้ครับตัวกรงดำเนี่ยครับแต่เดี๋ยวนี้จะลงสักหน่อยนะครับ ค่อยๆขัน นะครับ นั่งถ่ายครับถ้าเดินถ่ายจะ หยุดขันนะครับ นี่ตัว นี่ก็นี่ครับ เสียงใหญ่ครับ เขาบอกว่าหลิ่วตันนะครับแต่ เสียงใหญ่นี่ครับแต่ผมยังไม่มั่นใจยังไม่โยนให้ผมได้ยินเลยครับ ผมจับมาถอนหางถอนปีกออก มันยังขันอยู่นะครับยังคูอยู่ เลย ไม่กล้าจะการันตีนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ ขันอยู่นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่สวยสวยมากหล่อครับหล่อเหลาเอากัน นี่ก็ ของบ่าวแมว นะครับ บ่าวแมวก็ เนี่ยครับกำลังเรียกอยู่เลยครับขันเรียกอยู่เลยครับ นี่ก็สองกุกครับ สองกุกเสียงใหญ่นะครับ อันนี้ก็หลิวนะครับหลิว เขาก็บอกว่าเป็นเฟืองแต่มาอยู่กับผม ยังไม่ได้นั่นเลยครับ ผมได้ยินมีแต่ตัน ครับแต่อยู่กับเจ้าของเก่าเขาบอกว่าหลิวเฟือง สงสัยจะนานๆทีผมยังไม่ได้ยินสักทีเลย ครับ ตัวนี้เจ้า จาพนมน้อยผมนะครับเอาเข้าว่าจะไป ผสมกับนก โดนตัวเมียตบเอาซะ ขนกระจุยเลยตัวเมียดุมากครับ ตอนนี้ก็นกต่อเสียงกลางนะครับนกต่อเสียงกลาง ถ่ายขนเต็มแล้วครับพร้อมที่จะออกศึกได้ ครับ เดี๋ยวนี้ก็นกต่อเหมือนกันนะครับเสียงใหญ่ ยังขันยังขู่ยังเรียกอยู่นะครับ ตื่นหน่อย มาใกล้นกบ้านนอก นี่ครับ นี่ว่าหลิ่วตันนะครับของใหญ่ แต่ผมยังไม่ได้ยินมันโยนเลยผมจะเอาไปลองฟัง จะดิ้นสักหน่อย ผมจับถอนขน ถอนหาง ครับนี่ก็ เสียงใหญ่ครับสองกุก นี่ก็เป็นนก ต่อนะครับ เป็นนกต่อ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงเลย ตั้งแต่ซื้อมา ครับสงสัยจะลง ครับนี่ ชมครับ ไข่เป็นหวัดเลยครับ นี่ชมครับ ตัวสวยๆ นี่ครับทางด้านไก่แจ้ก็พร้อมที่จะบริการนะครับ ตัวละ1,200ครับ 1,200 ไม่รวมค่าส่งนะครับ นี่ครับไอ้เบ้ครับเจ้าเบ้มหาภัยครับ 1,200 เหมือนกันครับ ไม่รวมส่งครับมีหูขาวหูไม่ขาวนะครับ นี่ก็ รอเจ้าของอยู่ครับตัวนี้ เขาโอนตังมาผมใช้หมดนั่นแหละ แต่เขายังไม่ได้เอานกเข้าไปเลยครับรอเจ้าของครับ ตัวนี้ที่ผมต่อได้ นะครับต่อได้อยู่พุ่มไม้ที่นานะครับตอนนี้ก็ สมบูรณ์แล้ว เริ่มขันเริ่มคูแล้วครับ เจ้าน่าจะหลิวเฟืองตัวนี้ผมว่า ตัวเสียงใหญ่จริงๆมัน ยังไม่ นั่นเลย นะครับนี่เอามาเมื่อวานนะครับเอาไอ้หลิว เอาเจ้าหลิวปลอมนะครับหลิวเฟือง ผมก็ไม่ชอบหุ่นมันอยู่แล้วครับตัวนี้สวยกว่าถึงจะหางสั้นก็ work กว่าเยอะ ลายเลยดีมาก ครับ ครับ ครับนกยัง เยอะแยะเลยครับ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ถ่ายขนอยู่ครับยังไม่เต็ม ถ่ายขนอยู่ ถ่ายขนอยู่ <coughs> สำหรับไอ้ น้องๆที่มือใหม่นะครับที่มาถาม เลยว่า นกถ่ายยาจะกี่วัน ถึงจะ ออกต่อได้ ถ้ามันไม่เป็นพยาธิเราก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายมันนะครับ พยาธิผมก็บอกไปในคลิป ก่อนๆแล้วว่าถ้าเป็นพยาธิ ก็ ให้ดูที่ก้นมัน ให้ดูที่ก้นว่า มีแฉะหรือเปล่า ก้นแฉะไหม ถ้าก้นไม่แฉะก็ ไม่ต้องถ่ายนะครับ ถ้าก้นไม่แฉะก็ไม่ต้องถ่าย มันจะนกเราจะเจ็บตัวเฉยๆ จับมาถ่ายบางคนก็มือหนักบางคนก็ มือ เบา มันทำให้นกเราเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับไม่ใช่ว่า จะอยากจะถ่ายตอนไหนก็ถ่ายไม่ใช่ครับ ถ้าไม่เป็น จริงๆเราก็ไม่ต้องถ่าย นะครับเพราะว่านกมันจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว ก็ โอ้นกเอานกเข้า กรงเพาะครับเมื่อวาน ไล่ตีกันแล้ว ไม่รู้ตัวไหนไล่ตีตัวไหนนะครับ ไอ้ที่รอบก่อน ผลสรุปแล้วว่า นก ตัวผู้ไม่ทับ นะครับ ผมก็เลยจับออกเอาตัวใหม่ใส่ นะครับวันนี้ไล่ตีกันอยู่ น่าจะผ่านอยู่หรอกครับนั่น นกต่อไอ้ นกตัวผู้ครับ ครับ นกตัวผู้ รอเราเอากันครับ นี่ตัวเมียครับตัวเมียอยู่ ข้างล่างนี่ครับเนี่ย ตัวผู้ครับขึ้นมาแล้ว เอาลองเอานั่นดู ลองเพาะดู ว่าจะเป็นยังไง ถ้านกไม่ขันนะครับถ้านกไม่ขัน เราก็ต้องให้เวลามันมั่งนะครับนี่เห็นไหม นกถ่ายขนก็เป็นอาการแบบนี้ครับ เนี่ยขนฟู มันยังไม่เต็มนะครับ ขนจะฟูเหมือนไอ้ห่มผ้าตอนเช้าแต่ กลางวันก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ข้าว อาหารข้าวยังปกตินะครับ แสดงว่า น้ำเนิ้มก็มี แสดงว่านก มันถ่ายขนยังไม่สุดครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ ก็ รอให้มันนั่นสักพักนะครับ แต่งตัวสักพักก่อน มันจะไม่ก็เหมือนคนนี่แหละครับวันไหนเป็นไข้เป็นหวัด เราก็ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเรา คันเนื้อคันตัว จะเป็นไข้เป็นหนาวเอา ก็กินยาดักไว้ นี่เหมือนกันครับ ถ้ามันคึกจัดๆนี่ดิ้นก็ไม่ดิ้น เข้าพเนียดไปกับเราเฉยขันเฉยไม่มีการดิ้นนะครับ ถ้า ไอ้ ห่มผ้าอยู่แบบนี้ครับยังไงก็ดิ้นครับขันแต่นานๆจะขันที เอาไปเราเสียอารมณ์แล้วค่อยขัน นี่แหละบางคนใจร้อน ก็ไปทำร้ายนกนะครับ ไม่ต้องทำร้ายครับ ขนาดตัวเรายังไม่ถูกใจเราเองเลย ต้องทำใจกับมันนะครับ เราชอบเราก็ต้องใจเย็นๆถ้ายังตัวนี้ยังไม่ขัน ก็หาตัวใหม่ได้หาตัวใหม่ซื้อตัวใหม่ ไปเล่นรอก่อนครับมีตัวเดียวไม่ได้หรอกครับนก พวกสายนกมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนั้นเสียงนี้ตัวนี้เสียงนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีเทพพนมมั่งนี่มี หลิ่วตันมั่งหลิวเฟืองมั่งสองกุกสามกุกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นิสัยคนนกนะครับ จะไม่มีตัวเดียวแน่นอน ไม่เหมือนเมียครับ <laughs> เมียมีคนเดียวครับถ้าหลายคนอันตราย นะครับ ถึงตายได้ นะครับถ้ามีหลายคน เมียเนี่ยคนเดียวแค่นั้นครับคู่ชีวิต ถ้านกนี่มันต้องจำเป็นต้องมีหลายตัวครับตัวนี้ขึ้นตัวนี้ไม่ขึ้นเหมือนไก่ตีเนี่ยครับเขาไม่มีตัวเดียวหรอก ไก่ตีเนี่ย ฟาร์มแต่ละฟาร์มนี่เขา ซุ้มแต่ละซุ้มเนี่ยไม่ต่ำกว่า5 ตัว 10 ตัวขึ้นไปนะครับว่าตัวนี้ขึ้นตัวนี้เล่นได้ตัวนี้ตีออกมา แล้วก็มา นั่นใหม่ มาเลี้ยงใหม่แล้วก็เอาตัวนี้อาทิตย์หน้าเอาตัวนี้ออกไปตี เหมือนกับนกเราแหละครับถ้ามีตัวเดียวก็อยู่นั่นแหละไม่ได้ออกต่อหรอกตัวนี้คือไม่สบายคือลงก็คือลงเลย ต้องต่อ อย่าเพื่อนเขาออกต่อเราก็ไม่มีละมีตัวเดียว ได้แต่มองตาเขาปิบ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 อยู่นั่นแหละครับ เราก็ต้อง นึกถึงข้อเท็จจริงนะครับว่า ก็เนี่ยครับตัวหนึ่งครับสายด่วน ผมเอาออกมาหน้าบ้านเลยครับเนี่ย ครับไม่เอาเข้าพวก เนี่ยครับ สายด่วน สายด่วนก็หมายถึงนกลูกผสมนะครับ จะขันไว ขันไม่หยุดไม่หย่อนขันทั้งวันแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องครับ ครับ ขันทั้งวันวันนั้นผมซื้อมา2ตัว ก็แบ่งFC ไปตัวหนึ่งตัวที่เด็ดกว่านี้นะครับ ให้เขาไปแต่ ตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อนเผื่อมีใครอยากได้ผมก็จะจัดให้ครับ สำหรับ ไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ ก็อยู่ในนี้ก็มีนะครับนี่คอกผมนั่นไว้นะครับ ตัวเมียก็มีนะครับเนี่ย ตัวเมีย คู่นี้ 1,500ครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับใครจัดอยากจัดก็จัดได้เลยนะครับ 1,500ไม่รวมค่าส่ง นะครับ ก็ คุยมานานพอสมควรนะครับต้องเข้าใจนะครับนก จะมีตัวเดียวไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าตัวหนึ่งลงก็ ตัวหนึ่งก็ขึ้นเราก็สับกันเล่นนะครับอย่างน้อย3ตัว กำลังสวยนะครับ3ตัวตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงผัดกันเล่น ผัดกันลุกผัดกันรับครับ สำหรับวันนี้ก็ มี เรื่องจะคุยให้ฟังแค่นี้ครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับเซียนใหม่ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับนกตัวเดียว มันไม่ work เราก็หาอีกดูสัก2ตัวครับ เราก็จะได้เล่นกันสบายใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชมนกครับ คู่ต่อครับ สุดยอดความเก๋านะครับ ชมนะครับ เสียงกลางกับเสียงกลางไปหาใหญ่ มีเสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ชมได้ ชอบตัวไหนมักตัวไหนครับเบิ่งเอาครับ มักบ่ นกอายุจักปีครับ ขึ้นไป
นกตัวนี้ประมาณ2 ปีกว่าครับ
2 ปี
ตัวนี้ได้อายุแล้ว
ตัวนี้จักปีตัวนั้น
ประมาณ3 ปีกว่าครับ
ตัวนี้ 3ปี
ตัวนี้นกไหมครับ
ตัวนี้ไม่
นกอยู่กรงประมาณปีหนึ่งได้ขวบพอดี
ไม่เคยต่อไป
ออก3เที่ยนะครับ
ออก3เที่ยได้นกไป
ได้3ตัว
ครับ มีอีกบ่เอามา เรื่อยๆ ครับ ชมนะครับ ชอบตัวไหนลีลานะครับเลือกดู เลือกชมตัวนี้เล่นคนครับ ตัวนี้เล่นคน นี่ครับ อายุ3 ปี ครับ ตัวนี้ เป็นนกดาวรุ่งนะครับ
นี่มันเป็นนก มันลง อ้างสองเสียงกลางเสียงน้อยไปหากลาง
โอ้ นี่ครับ <coughs> โอ้ย ไข้เป็นหวัด นะครับ
เสียงเล่นกูมัวเสียงยี่กูมัว
เสียงใหญ่กว่าเขา
ครับ ตามตัวที่ผมได้ตัวนั้นมันลงไปผม
ตัวนั้นเคยต่อบ่น
ต่อตลอดครับตัวนั้น
แต่ว่าหึงลง
ครับมันลง
ครับ ชมครับ
ตัวนี้ค่ำของมูครับ
ค่ำกว่า
ครับอายุ
แต่อายุ2 ปี
ครับ
เอาตัวใดตัวหนึ่งคู่อ่าง
ตัวเล็บตัวเสียงหน่อยตัวเมา
มีตัวเดียว คือว่ามีสองตัว
เนี่ยครับตัว
บ่คือบ่ได้ยินกันเนาะ
อังลงครับ
ครับ ทุกเสียง <laughs> เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงกลางเสียงใหญ่
นี่ว่า
ครับ ครับ
ตัวนั้นเสียงเล็ก
เสียงเล็กนะครับตัวนี้คู่อ่างเสียงเล็ก อ่างสองสามคำ ครับสองคำ ตัวนี้ก็มีอ่างแทรก แต่เป็นนกที่ คำวอดในวงการการต่อ ครับ นี่ครับเสียงใหญ่ เนี่ย ครับ หนึ่งคำสองคำครับครูอ่างครับเสียงเล็ก
ตัวนี้มีหนุน
แต่จะลงสักหน่อยครับตัวนี้มีหนุน มี เรียก คำเรียกศัพท์ครูนะครับมีหนุนเขาเรียกว่า มีคารมเรียกคำครูคำ แต่ไม่เยอะไม่ทีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่อาชีพนะครับ ไม่ใช่ ไอ เป็นคารมอาชีพนะครับมีนะครับถ้านกร่วม ถ้านกร่วมก็ มีมั่งครับ เอานะครับชมกันครับ นี่ครับซับ เสียงน้อยกับเสียงใหญ่ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องชาวอีสานเฮาชาว พี่น้องไทยอีสาน ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ให้ชมนะครับ ชมแล้วมักจังไดก็ทักมา ทาง จักรพงศ์ก็สิจัด ให้นะครับ มักแบบใด สั่งมาทักมา ไม่ว่าจะเป็นทาง ไต้หวันเกาหลี ทางประเทศสายยุโรปนะครับหรือจะเป็นมาเลเซียนะครับ ถ้าเห็นใน YouTube ก็ ทักมาได้เลยนะครับ จัดได้ทุกตัวนะครับ มีแต่เก่าๆทั้งนั้นนะครับ ครับดูเอาครับ ขอขอบคุณนะครับที่ให้กำลังแรงใจนะครับที่ ให้ความไว้วางใจจักรพงศ์นะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ มีเกมจะเล่นกันนะครับเพราะว่า จะเล่นเกมแบบ ใกล้จะถึง10,000 sub แล้วครับ ถ้าใคร อยากได้ นก อะไรล่ะนกหัดต่อนะครับ ผมจะเล่นยังไงว่านกหัดต่อนี่จะแจกกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับจะแจกอยู่ครับถ้าครบ10,000 sub นะครับเดี๋ยวจะแจกกันทีหลัง ครับ นะครับชมไป ครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ชม ตัวนี้อ้าปากอ้าปากคูเลยครับนะ เหมือนคนเลยครับ อ้าปากธรรมดานกไม่อ้าปากคูนะครับ เนี่ยไอ้นี่สวบลม <laughs> แปลกๆครับอ้าปากสวบลมเลย <laughs> นกก็จะไม่อ้าปากคูนะครับตัวนี้อ้าปากคูเคยเห็นไหมนะงับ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 พร้อมเลย ครับแปลกๆครับอ้าปากคูงับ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 เลยไหมใกล้ๆครับ <laughs> ธรรมดานกยังไม่อ้าปากคูนะครับ งับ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 พร้อมนะครับ <laughs> ครับ มีสี่ตัวนี่แหละครับที่ให้ชมสี่ตัวเก่าๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ